สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยสร้าง Google Form เลย อยากสร้าง Google Form เพื่อจะเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชื่อนามสกุลเบอร์โทรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ด้วย มันจะมีวิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับอันดับแรกเปิด Google ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นไปที่ 3 จุดตรงนี้ครับไปที่ Google Drive ของเรานะครับ พอคลิกเข้ามาที่ Google Drive นะครับก็มาที่ใหม่ด้านบนซ้ายมือนะครับจะมีคำว่าใหม่คลิกเลยนะครับตรงนี้ จากนั้นจะเห็นคำว่า Google Form นะครับคลิกไปที่ Google Form ครับ พอคลิกไปที่ Google Form เนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่า Form ไม่มีชื่อตรงนี้แหละให้เราตั้งชื่อได้เลยนะครับ ว่าเราจะทำฟอร์มเกี่ยวกับอะไรนะครับเช่นนะครับฟอร์มนะครับ บันทึกข้อมูล นะครับฟอร์มบันทึกข้อมูลอะไรก็ว่าไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ตัวนี้เสร็จเนี่ยสังเกตตรงนี้มันจะมีคำว่าฟอร์มไม่มีชื่อให้คลิกลงไปหนึ่งครั้งตรงนี้ครับมันจะเอาชื่อเดียวกันไปใส่เลยนะครับเป็นชื่อฟอร์ม จากนั้นนะครับ ตรงนี้คำถามไม่ระบุชื่อแปลว่าให้เราเริ่ม ใส่คำถามว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับเราก็คลิกลงไปตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับคำถามไม่ระบุชื่อเช่นเราอยากได้อะไรล่ะเราอยากได้ชื่อนามสกุลแล้วก็พิมพ์คำว่าชื่อ อย่างเงี้ยนะครับชื่อขีดสกุลนะครับให้เขากรอกชื่อและสกุลมา แล้วก็ใส่ข้อมูลคำว่าชื่อสกุลลงไปนะครับนี่คือตัวคำถามนะครับจากนั้นประเภทของข้อมูลมาคลิกตรงนี้ครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ในการกรอกชื่อเราจะเก็บข้อมูลแบบไหนคำตอบสั้นย่อหน้าหลายตัวเลือกช่องเครื่องหมายเลื่อนลงนะครับ แล้วก็เป็นคำตอบสั้นนะครับเป็นชนิดของคำตอบสั้นก็คือพิมพ์คำตอบมาสั้นๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับ ตัว option ตรงนี้เขาเรียกว่าจำเป็นจำเป็นคือบังคับนะครับบังคับต้องกรอกถ้าไม่กรอกเนี่ยบันทึกข้อมูลไม่ได้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับมันก็จะสไลด์เป็นสีม่วงมาแบบนี้แปลว่าถ้าใครก็ตามนะครับกรอกฟอร์มนี้และไม่ยอมกรอกชื่อมันจะบันทึกข้อมูลไม่ได้นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าบังคับกรอก พอเราได้ชื่อสกุลต่อไปเราอยากได้ข้อมูลอะไรเราก็เพิ่มคำถามนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเพิ่มคำถามนะครับคลิกตรงเครื่องหมายบวกเนี่ย นะครับพอเพิ่มคำถามมันก็จะได้มาเหมือนครั้งแรกเลยนะครับคำถามที่คุณต้องการอยากเก็บข้อมูลอะไรจากเขา นะครับเช่นอยากได้เบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับก็พิมพ์ว่าเบอร์โทรอย่างเงี้ย นะครับขอเบอร์โทรหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกประเภทนะครับเบอร์โทรก็เป็นคำตอบสั้นอย่างเงี้ย นะครับจำเป็นไหมต้องกรอกถ้าจำเป็นก็คลิกลงไปถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องอย่างเงี้ย นะครับชื่อสกุลเบอร์โทรอะไรอีกต้องการก็นะครับเพิ่มคำถามไปเรื่อยๆตรงนี้ นะครับเช่นอยากได้ อีเมลนะครับกรอกอีเมลให้หน่อยอย่างเงี้ย นะครับเราก็ระบุเป็นอีเมล นะครับ จากนั้นนะครับก็จำเป็นไหมนะครับ เสร็จแล้วอยากได้นะครับให้เขาอัปโหลดไฟล์ให้ด้วยนะครับ เราก็กดบวกไปอีกนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอกว่า อัพ รูปนะครับส่วนอยากได้รูปโปรไฟล์นะครับเราก็บอกว่าอัพรูปนะครับ ทีนี้ถ้าคำถามแบบอัพรูปเนี่ยนะครับเราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ คลิกนะครับแล้วให้เลือกเป็นคำว่าอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับคลิกอัปโหลดไฟล์นะครับ ทีนี้เงื่อนไขของ Google คือ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าฟอร์มมีการอัปโหลดไฟล์ขึ้น Drive เนี่ยนะครับมันจะต้องมีการลงชื่อเข้าใช้ หรือที่เราเรียกว่าล็อกอินนะครับถ้าไม่ล็อกอินจะอัปโหลดไม่ได้นะครับเป็นข้อบังคับของ Google เลย นะครับเพราะฉะนั้น จะต้องมาคลิกตรงนี้ดำเนินต่อไป นะดำเนินต่อไปนี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับแปลว่าเราได้ฟอร์มเรียบร้อยออกแบบฟอร์มเรียบร้อยถ้าอยากดูตัวอย่างก็คลิกไปที่รูปตาตรงนี้นะครับแสดงตัวอย่างคลิกเลยอย่างเงี้ย นะครับคนที่จะมากรอกข้อมูลเรานะครับก็นะครับลองกรอกลงไปนะครับเช่น ชื่อสกุลนะครับ ชื่อสกุลคือสมชาย เรียนดี นะครับเบอร์โทรสมชายเบอร์โทรอะไรใส่เข้าไป นะครับ0นะครับว่าไป นะครับ หรือนะครับอยากให้กรอกตามรูปแบบก็แล้วแต่นะครับ2ตัว3 2ขีด3ขีดอย่างนี้ใส่เข้าไปก็ได้นะครับ อีเมลนะครับอีเมลก็เหมือนกันนะครับก็ใส่อีเมลลงไป นะครับเป็น อีเมล @gmail.com อย่างเงี้ยนะครับก็กรอกข้อมูลลงไป จากนั้นนะครับอัพรูปก็เพิ่มไฟล์ นะครับ ก็ browse นะครับค้นหารูปนะครับสมมติว่าผมจะนะครับอัปโหลดรูปโปรไฟล์เนี่ยสมชายรูปนี้ก็กด Open นะครับ แล้วก็กดปุ่มส่งไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับพอส่งไปเรียบร้อยมันก็จะขึ้นส่งคำตอบเพิ่มอีกไหมนะครับถ้าไม่เพิ่มก็กลับมาที่ฟอร์มนะครับมันจะขึ้นตรงนี้ครับ ตอบกลับนะครับแปลว่าตอนนี้มีข้อมูลส่งมาแล้ว1คนมันจะขึ้นเลข1จากนั้นให้คลิกมาที่การตอบกลับนะครับทีนี้เราอยาก เห็นข้อมูลนะครับเราจะเห็นข้อมูลให้มาคลิกลิงก์ไปที่ชีตตรงนี้นะครับในครั้งแรกนะครับให้เราคลิกตรงนี้ก่อน นะครับก็คือไปเปิดชีตขึ้นมานะครับแล้วก็กดสร้าง spreadsheet ตรงนี้นะครับคลิกสร้างเลย หลายๆคนนะครับมาถามว่า ทำฟอร์มแล้วจะไปเอาข้อมูลตรงไหนอย่างไรนี่แหละวิธีการมาเอาข้อมูลนะครับมันก็จะมีโชว์ข้อมูลขึ้นมานะครับว่าวันที่เท่านี้ชื่อนี้เบอร์นี้อีเมลนี้นี่คือรูปนะครับที่ส่งมาให้ เราก็จะมีข้อมูลแบบนี้นะครับของแต่ละคนที่กรอกมากรอกมากรอกมานะครับเราก็สามารถ เอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จนะครับเราจะเอาฟอร์มนี้ไปให้คนอื่นกรอกทำยังไงนะครับเราก็กลับมาที่ฟอร์มนะครับและมาที่เมนูตรงนี้ครับเมนูส่งครับเนี่ยคลิกตรงนี้ส่ง จากนั้นนะครับแล้วก็มาคลิกที่รูปลิงก์ตรงนี้รูปโซ่เนี่ยนะครับคลิกลิงก์นะครับ แล้วก็ตัด URL ให้สั้นลงตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสั้นๆ แล้วก็กดคัดลอกตัวนี้แหละ นะครับแล้วก็ส่งนะครับส่งไปให้ทางเฟซทาง line ใครก็ตามที่ได้ลิงก์นี้นะครับใครก็ตามที่ได้ลิงก์นี้พอเปิดลิงก์นี้ขึ้นมามันก็จะกลายเป็นลิงก์ฟอร์ม แบบนี้ เนี่ยเขาก็จะเห็นแบบนี้นะครับเขากรอกข้อมูลนะครับพอกรอกเสร็จมันก็จะลงมาที่ชีตเราเลย นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ทำฟอร์มกรอกข้อมูลอย่างไรนะครับไปเอาข้อมูลอย่างไรนะครับแล้วก็ข้อมูลจะบันทึกลงที่ไหนก็บันทึกลงที่ Google Drive เรานี่แหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับการทำฟอร์มบันทึกข้อมูลง่ายๆนะครับเป็นพื้นฐานเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับลองทำตามขั้นตอนนี้นะครับก็สามารถทำฟอร์มบันทึกข้อมูลเองได้แล้วนั่นเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ